เขาแจ้งข่าวสารเนี่ยแบบเรียกให้ไปประชุมรวมกันหรืออะไรเงี้ยจ้ะ
จากอบต
เขา ป้า ส่วนมากป้าจะได้รับ เอ่อยังไงอะ
ส่วนมากเขาจะไม่จะมาแดงไปแจ้งประชาชนเนาะเขาจะแจ้งเฉพาะอบต ผู้นำ บ้านอ่ะ
บางอย่างที่เราควรรู้อ่ะ
มาประชุมเนี่ยก็ประชุมทุกวันที่เก้า
ใช่
แคท
อ่ะอบตมาประชุมอ่ะ
วิดีโอไม่ชัดวะ
ประชุมที่ศาลาข้างบนน่ะ
แล้วใครเป็นคนแจ้งข่าวให้ป้าได้รู้
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งยังไงอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาจะประสานงานมาทางผู้ใหญ่บ้านแล้วเขาก็ ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศตามสายอ่ะให้เชิญไปประชุมกันทุกทุกคนเนี่ย ประจำประจำเดือนอ่ะ
แล้วเวลา
ทุกทุกวัน
เข้าประชุมเนี่ยเวลาป้าไม่เข้าใจอ่ะป้าสามารถยกมือถามได้ไหมอ่ะ
มันไม่ชัดวะ
ได้
ได้เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติป้าจะ
ได้
เอ่อ เสนอแนะอะไรพวกเนี้ย
ได้ได้หมด
ก็ได้หมดเลย
ได้หมด ได้เสนอแนะใครมียังข้อหายังไงก็เสนอได้
ถ้าอยากมีปัญหาแล้วก็
รับฟัง
บอกได้เลยในที่ประชุมเนี่ยครับ
ได้ ได้หมดทุกอย่าง
แล้วป้าป้าป้า
เดือดร้อนอะไรก็บอกได้
ป้าคิดว่าการสื่อสารรูปแบบเนี้ยการบอกข่าวสารทางผ่านเสียงตามสายมาอย่างเงี้ยป้าว่ามันสะดวกสบายแล้วก็
อ่ะ
ที่พึงพอใจยัง
ดีไหม
ดีจ้ะ
แม็กถามอุปสรรคเลย
เพราะว่ามีใครตายอะไรที่ไหนเขาจะบอกหมดทุกอย่างนะมีข่าวอะไรเขาจะบอกหมดประกาศตามสายเลย
แฟง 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 แม็กถามอุปสรรค
อ่าประชุมอะไรเขาก็จะประกาศบอกบางทีเขาก็
พร้อมแบบ มีข่าวสารแล้วก็จะบอก
บอกหมด
ป้าครับแล้วมีอุปสรรคอะไรบ้าง
ฮะ
อุปสรรค
อุปสรรคอะไรไม่มีอ่ะ จ้ะไม่มี
คือเวลาเขาจะแจ้งอะไรเขาก็มาหมดเลย
ดีอ่ะ บอกเขาแจ้งทางผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็
เป็นที่พอใจไหม
บางครั้งอบตเขาก็บอกเองเขาพูดที่อบตเขาเลยอ่ะพูดมาเขามีตามสายมาอ่ะมาตามหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเลยที่อบตอ่ะ
พูดในที่ประ
มีปัญหาอะไรเขาก็จะบอกว่าน่ะพูดตามสาย
เวลาป้ามีปัญหาเดือดร้อนป้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรืออบต
ส่วนมากไม่ค่อยจะมีอ่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากก็ปัญหาเดือดร้อนอะไรเขาจะแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาประสานงานอบตเขาก็มากันเยอะ เขาจะลงมาดูแลกันเยอะอ่ะ เขาดูแลงานบ้านดีหมู่บ้านดีอบตอ่ะมีงานมีอะไรทุกอย่างเรียกเขาได้หมดเลย ทั้งน้ำทั้งเต็นท์ทั้งบริการพร้อมอ่ะทั้งปพลอะไรพร้อมทุกอย่าง
คือเขาดูเขาดูแลดีดูแล
ดูแลดีทุกอย่าง พอเรามีงานปุ๊บแต่อบตเขาจะมาเต็มเลยเขาจะมีปพลอบตเขามาพร้อมมีรถมีอะไรพร้อมทุกอย่างเนี่ยงานศพข้างบนเราไปน่ะ เต็มเลยข้างบนตลาดเนี่ยสัมภาษณ์ได้เลยแล้วอบตเขามาเต็มเลย มาช่วย เขาจะมีทุกอย่างน้ำดื่ม ติดไฟอะไรมีทุกอย่างไฟอะไรตรงไหนเสียบอกเขามาเร็วเขาเร็วอ่ะอบตเขาเร็วมาก
เร็ว ไม่ไม่รอนาน
ไม่นานนะอบตที่นี่เขาจะเร็วเขาจะพัฒนาเร็ว
ก็คือแบบ เราเลยปุ๊บอีกสักพักเขาก็จะมาทำให้เลย
แป๊บเดียวเนี่ยโทรแป๊บเดียว
แล้ว ข่าวข่าวสารส่วนมากที่ได้รู้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับในหมู่บ้านนะคะ
ในหมู่บ้านเขาจะพูดตามสายกันเลยบอกที่ไหนมี มีอะไรมีอะไรเงี้ยเขาจะเป็นเพราะว่าลำโพงเขามีเยอะไงเขาจะติดต่อเสาไฟ
แล้ว แล้ว พวกสมมุตินโยบายอะไรเนี่ย
มีเขามีเขาจะแจก
เขาแจ้งเราไหม
แจก แจกมีทุกอย่างอบตที่นี่เขาดี ถนนนี่ แขกชำรุดเนี่ยวันสองเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวทำแล้วเขาเร็วอบตเขาเร็วมากเลย
ดูแลดีเนาะ
มีการติดต่อสื่อสารที่ดีครับ
ดีทุกอย่างอบตนี่ดีทุกอย่างเขาพัฒนาหมู่บ้านโดยตรงเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวคลองเนี่ยสมมติว่ามันเรือติดวันสองวันเนี่ยไปบอกเลยเขาจะมาทำให้เลย
เราใช้วิธีการบอกนี่คือเดินไปบอกหรือว่าไปหาเขาเลย
ไม่ต้องเดินนะไม่ต้องเดินนะเพราะว่า
หรือว่าโทรไปบอก
ผ่านผู้ใหญ่บ้าน
เขาจะมีผู้ใหญ่บ้านโทร
อ๋อ
โทรทำนองว่าแค่โทรกิ้งเดียวเอง
ก็คือ ก็คือเราไปติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ไปติดต่ออีกทีนึง
เราจะติดต่ออบตเองเราก็ได้เรามีเบอร์ก็โทรได้
อ๋อมีเบอร์ก็โทรไปเลย
ได้ เรือเรือคนเนี่ยเป็นไงล่มสมมติว่ามีคดีลงเนี่ยนะเรือจมแป๊บเนี่ยอบตจะมากันเต็มเลยนะ อบตปพลอะไรมาทุกเทศบาลเนี่ยมาหมด
แล้วเวลาไปประชุมเนี่ยจ้ะชาวบ้านแถวนี้เขาก็ให้ความร่วมมือดีไหม
ดีประชุมเยอะ
ไปทุกบ้านเลยนะ
ส่วนมากก็มาก็ไปบางครั้งก็ทุกบ้านบางครั้งติดธุระก็ไปทุกบ้าน
แล้วเวลาเราประชุมมาแล้วเนี่ยแล้วสมมติบ้านข้างๆเราไม่รู้เนี่ยเราเอาข่าวที่เราประชุม
แล้วแต่
ได้
มาบอกเขาไหม
คุยกันได้
มาบอกเขา
บอกได้
บอก
อาจจะบอกได้บอกกันหมดบางทีบางคนไม่ไปเขาก็ประชุมเผื่อ <laughs> เดี๋ยวเขามาบอกแทนเนี่ย
เอาแบบเขาติดธุระก็ฝากไป
ได้ได้ได้
ตัวเราบอก
เขาดีหมู่บ้านเขาดีสีขาวอ่ะอบตเขาเก่ง พัฒนาเก่งติดหมู่บ้านสีขาวนะ เก่งเขาเก่งมาก อบตผู้นำเขาเก่งยังหนุ่มแต่เก่ง
เขา
สามสิบฝาแต่เขา คุณคนคุณภาพอ่ะ
แบบนี้
งานเยอะ ดี
จากที่หนูสัมภาษณ์มาก็มีแต่คำชมทั้งนั้นเลย
แล้ว ดีแล้วยุงเนี่ยนะสมมติเราบอกว่ายุงเยอะนะไม่เกินสามวันหรอก ทางอบตทางเทศบาลจะมาฉีดยุงแล้ว เร็ว เขาเร็วมากอืม แล้วคนป่วยนี่นะ น้องไม่ถึงชั่วโมงหรอกสมมติว่าคนป่วยว่าจะไปโรงพยาบาลน่ะโทรรถอบตน่ะแป๊บเดียวเองอะ เบาเบามาแล้ว
เขาตลอดยี่สิบสี่ใช่ปะ
ตลอด
ก็คือการประชาสัมพันธ์คือการติดต่อสื่อสารมีการไอติดต่อสื่อสารที่ดี
โทรบอกโทรบอกเขาก็ทั้งวันทั้งคืน
ส่วนมากจะใช้โทรศัพท์
โทรศัพท์เขาจะมีรถประจำคนขับประจำอ่ะ คนป่วยเป็นลมแต่แป๊บเดียวเอง เร็วนะอบตเขาเร็ว
จาก
เขาดีอ่ะ
จากอบตมานี่ก็ไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลตั้งเยอะนะแต่เร็ว
แต่เขาเร็ว
ที่ไหนอ่ะทุกหมู่บ้านอ่ะเก่าหมู่บ้านอ่ะมีแต่คนเขาชมมาดีอ่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นเยอะ
เยี่ยม
จะถึงเทศกาลเนี่ยจะมีพิธีตกปลาเล่นสองฝั่งคลอง
อ๋อแบบกิจกรรมแบบความสัมพันธ์กับเทศบาลกับหมู่บ้าน
ให้ให้หมู่บ้านเล่นเขาจะมีงบให้นะมีงบให้เล่นปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์อะไรก็จะมีงบทำบุญเลี้ยงพระเรามีอบตอ่ะงบอบตกันนะ ทำ
เอาแค่นี้ความสัมพันธ์อยู่ระหว่างหมู่บ้านกับ
ดี
อบตมีดี
สองฝั่งคลองเนี่ยดีเพราะว่าพอ พอมุดว่า มันสองฝั่งคลองมันปีนะมันลอยกระทงใช่ไหมจะจัดเล่นหมดสองฝั่งคลองเนี่ย
อืมน่ามาเที่ยวจัง
งบอบตล้วนเลยเออมีดนตรีเล่นมีเหล้าเบียร์ให้กิน แต่เราช่วยอย่างเดียวร่วมมืออย่างเดียวเอง
แล้วผู้ใหญ่บ้านมาเวลามีงานเงี้ยผู้ใหญ่บ้านมาเดินบอก
ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านมาประกาศตามสายตามเสียงตามสายเหมือนเดิมครับ
ประกาศหมดทุกอย่าง
มีการแจกเอกสารหนังสืออะไรมาบอกว่าวันนี้พิธีอย่างนี้ไหมครับ
แจก บางแจกบางครั้งสำคัญก็พิมพ์แจกถ้าไม่สำคัญก็ไม่แจก
อ๋อถ้าเป็นเกี่ยวกับเซ็นหรืออะไรพวกนี้ก็จะพิมพ์มาให้
เนี่ยวันนี้เขาก็ไปกันอีกเนี่ยไปหาดเล็กเนี่ยไปหาดเล็กเต็มเลยเนี่ยอบตนัดไปเพราะว่าลูกประมงน้ำตื้นเลยเนี่ย
อ๋อเขาไป ประชุมใช่ไหม
หาดเล็ก
อ๋อ
หาเล็ก
ที่เราไปเห็น
วันนั้นเรา
เยอะ
เนี่ยบอก
ก็สวนกับเขามา
เออเนี่ยไปกันเต็ม เพราะอบตทางนี้เขาดีดีเยอะ
แสดงว่าที่เราเช้าที่ไปสัมภาษณ์
เขาชมได้อันดับภาคอ่ะอันดับภาคภาคตะวันออกอ่ะ
อ๋อที่นี่ใช่ไหมคะ
ดีเด่นอ่ะ ดีเด่นเป็นภาคตะวันออกเลยนะ
อบตดีเด่น
อบตดีเด่นเลยเนี่ย
แล้วเรื่องปัญหาของการติดต่อสื่อสารครับป้า
กรในในภากรอะไรเจริญผล เขาจะดีเด่นมากอืม
ป้าครับแล้วเรื่องปัญหาของการติดต่อสื่อสารแบบว่างบไอ้นี่ไม่พอไอ้อะไรว่าแบบว่าไอ้เครื่องเสียงพังอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยเขาจะบอกของเขา
คือเขาจะซ่อม
เขาดูแลตลอด
ตลอด ไฟดวงไหนดับสักดวงนี่ไปบอกเขาแป๊บเดียวถึงไม่มีการดับเลย
ส่วนมากที่นี่จะใช้นี่คือการบอกกล่าวในการติดต่อสื่อสาร
ลำโพงก็ดังทุกตลอดดังตลอด
แล้วเขาก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้โทรเนาะ
มีทิ้งเบอร์ไว้ทุกบ้าน แล้วไอ้ไอ้ไอ้ของที่ดับ ดับเพลิงอ่ะเขาจะติดไว้เป็นระยะระยะเลย
อ๋อระยะวางไว้ตรงที่
ได้เลย มีปัญหาก็ใช้ได้
อ๋อติดเป็นจุดเป็นจุด
จุดเป็นจุดๆเลย
อ๋อ
และยาพร้อมทุกปียาเนี่ยจะมีเป็นกองกองแจกยาไปสทิน พร้อมเลยเออระยะหกเดือนจะแจกหกเดือนแจก
แจกทุกบ้านเลยแล้ว
แจกทุกบ้าน
ป้าคิดว่าเอ่อ
ยาเนี่ยข้าวเนี่ยแจกตลอดอืมข้าวเนี่ย
การการ
น้ำดื่มข้าวเนี่ยคนสูงอายุแจกตลอดทำบุญแจกเกือบเกือบทุกเดือนอ่ะ
ค่ะ
อืมแจก โอตคนนี้เขาเก่งมาก รู้เป็นกี่สมัยไปก็ไม่รู้อ่ะเขาดูแลประชาชนดีนะ
ถ้าถ้าดูแลก็น่าจะได้หลายสมัยอยู่
คนมีอายุนี่ อืมคนมีอายุนี่ข้าวเนี่ยไม่ต้องซื้ออะแจกตลอดอ่ะทุกเดือน
บริหารงบ
เขาบริหาร
แล้วเขามีงบไปนี่ด้วยนะเป็นงบ เก็บวันละบาทให้ ของอบตเขาเก็บจะออกอ่ะเมื่อถ้าเราจ่ายบาทเดียวเนี่ยอบตจ่ายให้เราบาทหนึ่งรัฐจ่ายอีกบาทหนึ่งอ่ะ ต่อเดือนเนี่ยอ่ะให้ฟรีๆเลยอ่ะ อ่าแล้วเราเป็นไงเราป่วยเราเจ็บอะไรเนี่ยก็ได้ ให้อีกห้าพันอีกต่างหาก ดีอบตคนนี้
เป็นนโยบายของเขาเป็น
เหมือนเป็นเงินฝาก
นโยบายมีทุกอย่าง
เป็นนโยบายช่วย
ช่วยช่วยทุกอย่างเลยอ่ะเขาจะเก็บเข้าอบตเราจ่ายแค่บาทเดียวแต่เราได้สามบาทอ่ะเขาให้อ่ะ
อ๋อ
อ่ะไปตลอดแล้วถ้าเราเราป่วยในครัวเรือนเนี่ยคนเป็นสมาชิกตายก็ให้อีกห้าพันแล้วก็เงินอบตให้อีกสามหมื่น อืมฟรีนะ เขาดีนะ อบตคนนี้ดีมากเลย อายุได้เท่าไหรเราไม่ถึงสี่สิบยังก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
อบตนี่คือเขาอยู่ที่ไหนครับ
คลองใหญ่อยู่เจ๊กลักอ่ะคลองใหญ่เดี๋ยวเขาจะมีปฏิทินมี
ที่เราไป
นามบัตรเขามีหมด
อบตที่อยู่อบตคนคือ
อบตอยู่คลองใหญ่
ที่เขาเป็นหัวหน้าครับ
หัวหน้าเขานายประกรณ์อ่ะประกรณ์เจริญผลอ่ะ นายประภาภากรอาภากรนะ
คือเขาอยู่เขาอยู่เขตประจำ เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหมหรือว่า
อยู่เจ๊กลักบ่อนเขาอยู่เจ๊กลักไปแอบคลองใหญ่อ่ะ
นายกอบตไง
คลองใหญ่ สำนักงานอยู่คลองใหญ่
นะ
นายกอบต
นายนายกอบจ
อบต
นายกเทศบาลกับนายกอบต
อบต อืม
นายกอบต
ก็ที่เราไปที่เมื่อกี้ไง
และ
ที่เขาไม่อยู่อ่ะเออที่เขาไม่อยู่อ่ะ
เออ
ไม่อยู่
เขาไปประชุมเขาดีดูแลประชาชนดีทุก
เขาอยู่เจ๊กรักอ่ะ
เขาดูแลเก้าหมู่บ้านอ่ะแต่เขาดีหมดอ่ะ
เขาเพิ่งได้รับรับรับตำแหน่งหรือว่า
เขารับ ได้จะครบสี่ปีแล้ว เขาเก่งครั้งแรกเขาเป็นอย่างนี้ครั้งแรกเขาเป็นเอ นายกเทศบาลอ่ะ เออแล้วเพื่อนเขาเป็นแล้วเขาเปลี่ยนมาสมัคร นายกอบตน่ะเขาก็ได้นายกเทศบาลเขาก็ได้ดีเด่นอ่ะ ได้ดีเด่นเขาพาคนนำเที่ยวอบตในปีทุกปีเลยมีงบพาไปเที่ยว เช่ารถทัวร์ทิ้งหลายหลายคัน ไปเที่ยวเงินเข้างั้นน่ะ คนแก่คนสูงอายุคนอะไรก็ไปเที่ยว ดี หมู่บ้านนี้ดีอ่ะมีบุญอ่ะอสมอะไรดีหมดทุกอย่างเลย
สรุปก็คือในหมู่บ้านนี้จะมีการติดต่อสื่อสารที่ว่ากระจายข้อมูลข่าวสารคือ
ดี
มีการใช้ ไอ มีการใช้แบบว่าเสียงตามสายแล้วก็
เสียงตามสาย
ไอ
ติดต่อทางโทรศัพท์
มี
แล้วก็
มีกระดาษมีกระดาษอันนี้มาแจกเอกสารมาแจกว่าทำกิจกรรมอะไร
มี
แล้วก็มีสายตรงคือการสายตรงในการโทรฮะ
ถ้ามี ค่ะเลย มีปัญหาอะไรโทรได้เลยแต่คนป่วยแป๊บเนี่ยต้องการรถจะโทรแป๊บเดียวเองไม่เกินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วรถอืมเขามีรถบริการพร้อมทั้งรถอบตรถตู้รถหน่วยกู้ภัยมีพร้อมทุกอย่าง แล้วถ้าเรามีงานเนี่ยสมมติเราจะมีงานแต่งงานบวชนาคนี่นะ เราประสานงานมาได้เลยเขาจะมีปพลอะไรมาดูให้เราเสร็จเลยทั้งๆก็ไม่ใช่ธุระของเขานะแต่เขาดูอะดูหมดเลยอ่ะเลี้ยงดูเขานิดๆหน่อยๆอ่ะ
น้ำใจ
ดีนะเขาจะดูที่จริงก็แต่งงานบวชนาคก็ไม่ใช่นะแต่เขาจะมาโบกรถโบกอะไรให้ให้เราเรียบร้อยเลยไม่ต้องจ้างด้วย เออดีเขาดีมาก แล้วงานวัดหรือโอ้ยสวยกันดำหมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ผู้ชายก็แต่งชุดคลุมผู้หญิงก็ช่วยงานอ่ะกาชาดอะไรเงี้ยผู้หญิงอบต
ถ้าอบตดีการมีส่วนร่วมของประชาชนก็ดีด้วย
ดีนะอืมมีแต่คนคนครูที่เขาอยู่บุรีรัมย์อ่ะแล้วเขามาสอนที่นี่อ่ะบอกอบตมาหมู่บ้านนี้ดีจริงๆเขาว่าดีมากเลยก็เป็นครูมาแล้วไม่อยากกลับ ดูแลครูด้วยนะคุ้มครองครูตลอดเลยอ่ะ ทุกโรงเรียน ลูกน้อง ลูกน้องเขาเยอะแล้วขยะเนี่ยเก็บเตียนยาสนามบอลปูทำเนียบแล้วบอลมีทุกปี อ่ามีการละเล่นอ่ะ อ่าเงิน
อ๋อมีการจัดกิจกรรมให้ชุมชนตลอดเวลา
ใช่ งบอบ ตมีทุนให้ขอให้ทำแล้วกันอืม บอลน่ะบอลมีทุกทุกหมู่บ้านอ่ะไม่ใช่มีหมู่บ้านเดียวนะเก้าหมู่บ้านก็มีหมด
ป๊อป
จัดให้หมดเลย
จัดให้หมดอืม
ป๊อปมีเบอร์
ป้าคะหนูขอชื่ออายุ